สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับและผมยังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องผู้ที่รับฟังทุกๆท่านครับ ขอเรียนเชิญครับ
ขณะที่ความตายนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะที่ความตายเป็นสิ่งที่ไว้วางใจไม่ได้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ มันขึ้นอยู่กับวาระและโอกาส ถ้าเราปรารถนาที่จะเข้าสู่สภาวะนิรันดร์ เราสามารถที่จะฉวยโอกาส ในการที่เราจะมีความศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์ พระเยซูคือใคร พระเยซูคือผู้ที่พระเจ้าส่งมาในโลกนี้ ท่านเป็นบุตรของพระเจ้าพระบุตรของพระเจ้าพระบุตรองค์เดียวที่พระเจ้าประทานมาให้เพื่อท่านจะเข้ามาในโลกนี้ จะได้รับสภาพของความเป็นมนุษย์ในขณะที่ท่านเป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าเต็มที่ พระองค์ก็รับสภาพมนุษย์เต็มที่เกิดมาเป็นมนุษย์ และเมื่อทรงสภาพมนุษย์ พระองค์ก็รับความรู้สึกแบบมนุษย์ มีความรู้สึกเจ็บมีความรู้สึกป่วยได้มีความรู้สึกดีใจได้มีความรู้สึกเสียใจได้ มีวาระร้องไห้มีวาระหัวเราะมีวาระเหมือนกับเราเพราะว่าพระองค์เสด็จมาจากสภาพที่ไม่มีเวลาเหนือธรรมชาติเหนือมิติของเวลาเข้ามาอยู่ภายใต้มิติของเวลาแล้ว ดังนั้นพระองค์ก็ทรงรับสภาพมนุษย์เหมือนกับพวกเราทั้งหลาย และในที่สุดพระเยซูก็ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและวัตถุประสงค์ที่พระเยซูเสด็จในโลกนี้เพื่อสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนนั้นก็คือพระองค์ใช้ความตายของพระองค์ทำให้เราทั้งหลายมีชีวิตนิรันดร์ ก็คือหลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้วเราจะได้อยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปเป็นนิจ และนี่คือสิ่งที่เราทั้งหลายทุกคนจะได้รับด้วยเหมือนกัน ไม่ต้องประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะได้รับชีวิตนิรันดร์เพียงแต่เราศรัทธาในพระเยซูคริสต์เท่านั้น ฉะนั้นเมื่อความตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้การตอบสนองต่อความตาย ของพวกเราทั้งหลายทุกคน ผมอยากยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเวลาที่คนที่เป็นหมอเนี่ยหรือคนที่เป็นพยาบาลเวลาทำการรักษาคนไข้แล้วรักษาไม่ไหว คนไข้เสียชีวิต คนแรกคนที่สองคนที่สามนะครับก็คงจะมีความสะเทือนใจ มีความรู้สึก เอ๊ะฉันทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า มีความรู้สึกเสียดายเสียใจ แต่เมื่อ เป็นลำดับที่50ลำดับที่100ความรู้สึกก็จะค่อยๆชาชิน เคยชินและเฉยๆนี่คือการตอบสนองของคนที่มีต่อความตาย แต่การตอบสนองของพระเจ้า ที่มีต่อความตายพระคัมภีร์เขียนว่า ความตายของคนของพระเจ้านั้น หรือความตายของธรรมิกชนนั้นสำคัญ ต่อพระเจ้า ความตายของ คนของพระเจ้าสำคัญในสายพระเนตรของพระเจ้า ในสายตาของพระเจ้าพระเจ้าดูความตาย ของผู้ที่พระเจ้ารัก สำคัญมากๆนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าให้ความสำคัญต่อความตายนะครับ เพราะว่าความตายนั้นเป็นจุดที่มนุษย์จะไป ในที่ที่ไม่เหมือนกัน ตามความศรัทธาที่เขามีอยู่ และนั่นแหละครับคือสิ่งที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตาย เป็นเรื่องจะตัดสินว่าหลังจากที่เราตายไปแล้วเรา ที่มีความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจ และที่ที่อยู่กับพระเจ้านั้นเป็นที่ที่ไม่มีน้ำตา ไม่มีความเจ็บปวดมีแต่บวกบวกบวกก็คือสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีสิ่งที่ดี และนั่นคือ พระวจนะของพระเจ้าได้สัญญาไว้เช่นนั้น ฉะนั้น เมื่อเรารู้ว่า เราทำบาป เราต้องตาย เราอยู่ในความเสื่อม เราอยู่ในวาระ แต่ความตายนั้นเป็นเสมือนประตู ที่เปิดออกไปสู่มิติของ ความอยู่เหนือธรรมชาติ ความตายนั้นเป็นช่องทางที่คนที่มีความศรัทธาในพระเจ้าจะผ่านตรงนี้ไปและเขาจะพบกับพระเจ้า ฉะนั้นความตายจึงกลายเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวสำหรับผู้ที่มีความศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์อีกต่อไป ฉะนั้นการที่เรามาในพิธีนี้ ทำให้เรานั้นมีความกล้าหาญ มีความเข้มแข็ง และมีความศรัทธาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเรายิ่งเห็นความตายเราจะไม่เฉยๆเราจะไม่เคยชินหรือชาชินแต่เราจะเก็บบทเรียนต่างๆเหล่านี้ไว้เพื่อเวลาที่เมื่อวาระแห่งความตายมาถึงในชีวิตมาเยือนชีวิตของเราเมื่อไหร่เราจะสามารถที่จะมีความศรัทธาในพระเจ้า และเก็บเกี่ยวเอาผลพวงที่ดีจากความตายของคนอื่นมาใช้ในชีวิตของเราได้ และนั่นแหละครับเรียกว่าเป็นความศรัทธา การที่เราจะมีความเชื่อความศรัทธาในใครก็แล้วแต่ เรื่องนี้สำคัญ เพราะว่าถ้าเราศรัทธาในใครเราก็จะไว้วางใจในผู้นั้น เป็นการง่ายนะครับ ที่เราจะไม่ศรัทธาใคร นอกจากตัวเราเอง เพราะเรารู้ว่าตัวเองนั้นเป็นที่พึ่ง กับตัวเอง ได้ดีที่สุด เพราะว่าประสบการณ์ของมนุษย์ทุกๆคนก็คงจะรู้ว่าไม่มีใครที่จะสามารถพึ่งได้ เราไม่มีใครที่จะไว้วางใจได้ตลอดไป แต่ในพระคัมภีร์นั้น พระเจ้าได้ยืนยันว่ามีผู้หนึ่งที่เราสามารถไว้วางใจได้ตลอดไปและผู้นั้นคือองค์พระเยซูคริสต์ครับ เพราะพระเยซูคริสต์นั้นเป็น พระเจ้าที่เกิดมาเป็นมนุษย์ในโลกนี้ และง่ายครับที่เราจะมีความศรัทธา ในพระเยซูคริสต์ เพราะว่า สิ่งที่เราต้องจ่ายราคาออกไปก็คือ เราต้องใช้ความศรัทธาในพระองค์เชื่อในพระองค์ต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดผมอยากจะสรุปในค่ำคืนวันนี้ว่า ความศรัทธานั้นคือความมั่นใจ มั่นใจว่าผู้ที่ไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ผู้ที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตนั้น เขามีชีวิตนิรันดร์หลังจากที่เขาจากโลกนี้ไปแล้วเขาจะได้ไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า และที่นั่นเราเรียกว่าเมืองบรมสุขเกษมหรือเรียกว่าสวรรค์ และในสวรรค์นั้นไม่มีความเจ็บป่วยไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีความทุกข์ มีแต่สิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามคือความสุขสงบ ความเย็น ความรู้สึกที่จะเป็นพระพรมากมายเกิดขึ้น ไม่มีเสียงน้ำตาไม่มีเสียงร้องไห้ไม่มีน้ำตาไม่มีความทุกข์ไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไป เรามั่นใจไหมครับ ประการต่อไปก็คือเรามีความหวังครับ ถามว่าทำไมเรามีความหวัง เพราะว่า ไม่มีอะไรที่จะให้มีความหวังได้เพราะว่าคนที่ตายไปแล้วไม่สามารถกลับมาบอกเราได้ แต่ในพระคัมภีร์บันทึกถึงองค์พระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งตายไป ถูกตรึงบนไม้กางเขนแล้วตาย พระคัมภีร์บันทึกว่าพระเยซูได้ฟื้นและเป็นขึ้นจากความตายในวันที่3พระเยซูไม่ได้สลบไปหรือหมดสติแต่พระเยซูตายจริงๆและในวันที่3นั้นพระคัมภีร์บันทึกว่าพระเยซูได้เป็นขึ้นจากความตาย แล้วบอกกับเราว่าชีวิตนิรันดร์นั้นมีจริง นั่นคือสิ่งที่คนที่ตายไปแล้ว กลับขึ้นมาบอกเรา และนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ชัดเจนมากว่าเราทั้งหลายจึงมีความหวัง เพราะว่าคนที่ฟื้นขึ้นมาจากความตาย กลับมาบอกเราว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรบ้าง ชีวิตนิรันดร์คืออะไรพระพรของพระเจ้าเป็นยังไง ความตายที่อยู่ตรงหน้าเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ จากพระคัมภีร์ทำให้เรามีความหวัง นอกจากเรามีความมั่นใจแล้วนะครับเรายังมีความหวัง และประการสุดท้ายในค่ำคืนวันนี้ก็คือว่า ถ้าเรามีโอกาสต้อนรับพระเยซู ชีวิตของเราจะมีความหมายครับ ชีวิตของเราจะ อยู่อย่างมีคุณค่า เพราะเรารู้ว่าอยู่ต่อไปเพื่ออะไร อยู่ต่อไปทำไม แล้วอยู่ต่อไปนั้นจะมีคุณค่าอะไรเกิดขึ้น แล้วชีวิตของเรานั้นจะสามารถทำคุณค่าสร้างคุณค่าหรือเป็นประโยชน์กับใครอื่นๆได้บ้าง นี่คือสิ่งที่คริสเตียนเราเชื่อ เราหวัง และเรามั่นใจ ชีวิตจึงมีเป้าหมาย เพราะฉะนั้นในค่ำคืนวันนี้นะครับผมยังอยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านได้มีโอกาสที่จะต้อนรับพระเยซูในขณะที่ร่างกายนี้ถูกจำกัด ในขณะที่ร่างกายนี้จำกัดเราไม่ให้อยู่เหนือมิติของเวลา ในขณะที่ร่างกายนี้ทำให้เราไม่สามารถเข้าใกล้พระเจ้าได้ เพราะอะไรครับเพราะว่าร่างกายนี้เราจะต้องตาย ร่างกายนี้มีความตายเป็นเจ้าของ แน่นอนครับคนที่ไปแล้วนะครับ ไม่อยากกลับมาเพราะว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่มีความสุขสถานที่นั้นนะครับ ไม่มีความเจ็บป่วย ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีการคร่ำครวญ สถานที่นั้นเป็นอะไรที่ไม่มีอุปสรรค ไม่มีปัญหาอีกต่อไป ไม่มีมรสุมชีวิตไม่มีวิกฤตการณ์ต่างๆไม่มีโรคระบาดไม่มีสงคราม เป็นสถานที่ที่อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปเป็นนิจ และนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ ฉะนั้นในค่ำคืนวันนี้นะครับผมอยากจะมอบพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นพระคัมภีร์ที่คริสเตียนทุกคนเราท่องได้ ในพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ16บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจ ในพระบุตรนั้นพระบุตรนี้หมายถึงพระเยซูคริสต์นะครับ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะ มิได้พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ และนั่นคือการจัดเตรียมของพระเจ้าที่มีต่อผู้ที่ศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์ครับ เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างมีความหมายและมีคุณค่าต่อไป
ครับจบไปแล้วนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่พระวจนะของพระองค์ ได้ทำให้พวกข้าพเจ้าหลาย ได้รู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอทรงโปรดให้ข้าพเจ้าหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพเจ้าหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพเจ้าหลายในวันนี้ ในการทำงาน ในการดำเนินชีวิตประจำวันและในการรับใช้พระองค์ในการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ด้วย กราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตร นั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์จะไม่พินาศ แต่มี ชีวิต นิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์จะไม่พินาศ แต่มี ชีวิต นิรันดร์